Film20 รีวิว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังอยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ และนี่ก็คือรายการ Film20 Review ครับ รายการที่เราจะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่มีความน่าสนใจนำมาพูดคุยกันหลังจากที่เราได้ชมมาแล้วนั่นเองครับ ซึ่งภาพยนตร์ที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอยู่ครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Kingdom of the Planet of the Apes อาณาจักรแห่งพิภพวานรนั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้กันนั้น ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ Kingdom of the Planet of the Apes เป็นภาพยนตร์ในแฟรนไชส์ Planet of the Apes ครับ เป็นภาคที่ 4 แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องราวของไตรภาคแรกเนี่ยมันจบไปแล้วนะครับ เรื่องราวของเจ้าซีซ่าเนี่ยจบไปตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้ว ดังนั้นใครที่ไม่เคยดูหนังในแฟรนไชส์นี้มาก่อนก็สามารถดูภาคนี้ได้แบบรู้เรื่องครับ เพราะว่ามันเป็นปฐมบทครับ เริ่มเรื่องราวใหม่ของตัวละครใหม่ในยุคหลังครับ เรื่องราวในภาคนี้เนี่ยจะเกิดหลังจากเหตุการณ์ในภาค 3 ประมาณ 300 ปีครับ เป็นยุคที่เรื่องราวของไตรภาคแรกเนี่ยกลายเป็นตำนานสำหรับตัวละครในภาคนี้ไปแล้ว ดังนั้นตัดปัญหาไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังพะวงอยู่ว่าเอ๊ะไม่เคยดูเลยสักภาคต้องกลับไปย้อนดูก่อนหรือเปล่าถึงจะดูรู้เรื่องนะครับ คือถ้าพอมีเวลาก็ย้อนดูหน่อยก็ดีครับ เพื่ออรรถรสในการชมที่ดีขึ้น แต่ถ้าไม่เคยดูมาก่อน ก็สามารถดูเรื่องนี้ได้รู้เรื่องแล้วก็สนุกได้อย่างแน่นอนครับ ย้ำอีกทีนะฮะผมเพิ่งพูดไปว่าหนังเรื่องนี้มันสนุกครับ สนุกจริงๆ 2 ชั่วโมงกว่าเนี่ยดูเพลินมากครับ คือจะใช้คำว่ามันสนุกกว่าภาคก่อนก็ไม่ถูกซะทีเดียวครับ ต้องใช้คำว่าหนังในภาคนี้มันดูง่ายขึ้นคำว่าง่ายในที่นี้ก็คือ1ละก็คือการเล่าวิธีการเล่าการดำเนินเรื่องมันก็ตรงไปตรงมาย่อยง่ายตามสไตล์ของหนังบล็อกบัสเตอร์นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในหนังภาคนี้เนี่ยมันเป็นยุคของวานรครองโลกครับ เป็นยุคที่วานรมีวิวัฒนาการสามารถพูดคุยกันได้แบบมนุษย์แล้ว คืออย่างไตรภาคก่อนที่เราดูมาเนี่ย มันก็จะพูดได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนใหญ่ก็จะสื่อสารกันด้วยภาษามือมากกว่าใช่ไหมครับแต่ในภาคนี้เนี่ยเหล่าวานรเนี่ยพูดคุยกันแบบมนุษย์เลยมันก็เลยทำให้ตัวหนังในภาคนี้เนี่ยดูง่ายขึ้นแล้วก็การสื่อสารเรื่องราวต่างๆจากตัวหนังสู่คนดูเนี่ยมันทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ แต่ถึงแม้ว่าตัวละครวานรในภาคนี้เนี่ยมันจะพูดคุยกันได้แล้วเนี่ย แต่ผมว่าการแสดงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าเขายังต้องคง character ของการเคลื่อนไหวการเดินการทำท่าทางต่างๆในแบบของวานรครับซึ่งก็ต้องขอชมว่าทีมนักแสดงที่ใส่ชุด motion capture นะฮะก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับ แล้วแถมงานภาพที่ทำออกมาโอ้โห ผมไม่รู้จะติตรงไหนฮะ CGI จาก motion capture คนแสดงกลายเป็นตัวละครวานรเนี่ยงานละเอียดมากครับเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆครับเส้นขนเนี่ยเห็นเป็นเส้นเส้นเส้นไหนโดนแสงเส้นไหนไม่โดนแสงโอ้โหรายละเอียดดีจริงๆครับ นอกจากเรื่องเทคนิคภาพจะดีแล้วเรื่องของงานดีไซน์ก็ดีเช่นเดียวกันครับเนื่องจากตัวละครส่วนใหญ่ในเรื่องเนี่ยมันเป็นวานรวานรก็คือลิงฮะตัวไหนมันก็หน้าตาเป็นลิงเหมือนกันหมดดังนั้นหนังที่มีลักษณะนี้เนี่ยมันจึงมีความจำเป็นที่ต้องดีไซน์ตัวละครให้ชัดเจนครับเพื่อให้เกิดความแตกต่างเพื่อให้คนดูเห็นได้ชัดเจนว่าตัวละครนี้นะมันมีลักษณะแบบนี้มีเอกลักษณ์แบบนี้ซึ่งในส่วนของงานดีไซน์ตรงนี้ผมก็ถือว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับ Planet of the Apes ในภาคนี้ก็คือเรื่องของการตีความเรื่องของการถ่ายทอดความรู้สึกกลับด้านในภาพยนตร์เรื่องนี้เราจะได้เห็นมุมมองของวานรที่มีอารยธรรมแบบมนุษย์ซึ่งก็เป็นแบบมนุษย์ที่ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะครับเป็นมนุษย์ที่ยุคที่ยังคงมีชนเผ่า ยังคงมีราชาบ้าอำนาจที่เต็มไปด้วยความโลภและความเห็นแก่ตัวและในทางกลับกันเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ถ่ายทอดมุมมองของมนุษย์ในมุมมองที่เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตเป็นเหมือนสัตว์ชนิดหนึ่งอ่ะมันทำให้ย้อนคิดขึ้นมาได้เลยว่าโอ้ มนุษย์เราเนี่ยถ้ามันไม่มีสมองเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากสัตว์ทั่วๆไปเลยครับ ใช้ชีวิตเพื่ออยู่รอดไปวันๆครับหาอาหารหาน้ำดื่มกินพอมีอันตรายเข้ามาก็วิ่งหนี ต้องขอชมเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถถ่ายทอดมุมมองตรงนี้ออกมาได้ดีมากๆครับ แต่ยังไงก็ตามนะผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกครับอย่างเช่นเรื่องของ emotional ครับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในหนังภาคนี้เนี่ย มันมีทั้งเล่นเรื่องของเผ่าพันธุ์เล่นเรื่องของครอบครัวเรื่องของเพื่อนซึ่งมันก็มีฉากที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เหตุการณ์มันรุนแรงขนาดนี้ หนังควรจะเรียกอารมณ์ความรู้สึกคนดูได้มากกว่านี้หรือเปล่า คือไม่ได้จะว่าตัวหนังทำได้ไม่ดีหรือว่าไม่ซึ้งนะครับ จริงๆแล้วมันก็ดีแหละครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าแม่หนังระดับนี้กับซีนประมาณนี้เนี่ย มันน่าจะดึงอารมณ์คนดูได้มากกว่านี้อีกนิดนึงครับ ในส่วนของฉากแอคชั่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมยังรู้สึกว่าภาคนี้ดูเหมือนเขาจะยังกักกักอยู่ครับ ฉากแอคชั่นมีให้ดูไม่เยอะครับ แล้วก็แต่ละฉากก็ดูสั้นไปนิดนึง แต่ก็พอเข้าใจได้แหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นปฐมบทของไตรภาคใหม่ มันเพิ่งเริ่มต้น มันก็เลยมีความรู้สึกกักกักสักนิดนึงนะฮะ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยปล่อยของสักเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าจะพูดในภาพรวมแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่า Planet of the Apes ในภาคนี้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งภาคที่ทำออกมาได้ดีและดูสนุกมากๆครับ แถมตอนท้ายยังทิ้งเรื่องราวไว้อย่างน่าสนใจ ผมเชื่อว่าตอนนี้มีหลายคนอยากจะดูภาคต่อเร็วๆแล้วครับ ดังนั้นผมขอให้คะแนนภาพยนตร์เรื่อง Kingdom of the Planet of the Apes ไปที่ 8 เต็ม 10 กันแล้วกันครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ดังนั้นไปซื้อตั๋วชมภาพยนตร์กันก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ดีหรือไม่ดีสำหรับคุณครับ และสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เธออยู่สูงบนท้องนภาเปรียบดังดาวสกาวบนฟ้า จะไม่ขอดึงเธอลงมาจะไม่ให้ความรักฉุดเธอลงมาสักวันหนึ่งจะดีให้พอแค่เพียงขอให้เธอนั้นรอจะดีให้พอให้สมกับดาวอยู่เคียงข้างเธอเสมอดาว